อรุณเหมยเบิกฟ้าเป็นสัญญามื้อใหม่ ให้พี่น้องคนไทยสุขใจถ้วนหน้า ลุงป้าผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ๋ย เสียงเปลี่ยนแล้วพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ ครับ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official อากาศเย็นเสียงเปลี่ยนนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านงานครับมื้อนี้ ไปแล้ว หัวหน้าใหญ่ไปยามหนูครับ ไปกู้ซิงไปยามหนูแล้วหัวหน้าใหญ่ บรรยากาศมื้อคืนพักแรม เช้าของมื้อพักแรมครับ โอ้ ผู้ลางคนก็นอนบ่ทันได้ตื่น กางเต็นท์นอนเหมือนครับ นอนตามอัธยาศัยล่ะ แต่ว่าหนาว อากาศเย็น ลุกขึ้นมาแล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ ดังไฟฝิงแซวซะมื้อนี้ นี่ครับเต็นท์ พู้น หม่องพ่อใหญ่วันนอนพู้น เต็นท์อยู่ไกลๆ หมู่พู้นครับ เต็นท์อยู่คูกอไผ่พู้นครับ ฝันอยู่มื้อเช้านี่ฝันอยู่ มื้อคืนนี่ฝันอยู่ครับ แต่จำบ่ได้ ฝันเรื่องแปลกๆ อยู่ดอก เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายอิหยังสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าจำบ่ได้ครับ โอ้ย หนาวพี่น้อง นู่นครับ แดนเซอร์เฮาทางในโดมครับ นี่สนามตะกร้อ โอ้ คิงแข็งพี่น้อง ย่างยากเลย อากาศเย็น บรรยากาศยามเช้าครับ
มาแล้วครับ ยูทูบเบอร์มาแล้ว
โอ้ย บ่หนาวจักเม็ด ยังดังไฟผิงเสยวะนี่แหม สัตว์บ่หนาวไหม ลูกพี่พยายามเบ็ดติ
โอ้ย ก็ยังว่าบักอันนั้นกับเมีย
พยายามเบ็ดติ หัวหน้าพยายามเบ็ดติ เอ้ย ยามเบ็ดไป
เมียมันอีกที่คน 30 40 กว่าปีได้อีกนะ
นี่ ไอ้มาเบิ่ง คันใส่ได้มันจะเป็นจังซี่ เห็นบ่ เออ แล้วที่นี่
ใส่บ่มีข้าวจี่บัดนี้ มีแต่กองไฟซื่อ บ่มีข้าวจี่
มันหุงข้าว เพิ่นบ่ได้นึ่งข้าว เอาหรือนึ่งบ่จักเด้อมื้อนี้
กำลังนึ่ง
ติ ไปเบิ่งแม่เสียน
บ่ นึ่งว่าง นึ่งว่างผมไปเข้าน้ำ ว่างกว่าปวดมา ไม่สุก
นั่นล่ะ ไปเอามาจี่เขา กำเช้าเขียว
ถ่านนี่แหละ จี่ค่อยมีไข่อยู่
บรรยากาศผิงไฟ ตัวมันหนาวไหมเนาะ นี่ก็นอนไสเจ้า
นอนหน้ารถครับ
ป๊าด อากาศเย็น
เหี่ยวๆ ข่อยนี่ได้ดึงออกมาเหี่ยวมื้อเช้านี่ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย มันทรมานคนเฒ่าแล้วอะ
ได้ดึงให้อยู่ บ่เอาแหนบคีบเอา
มันแห้งเหี่ยวอยู่แล้ว <laughs> ปานนี้ลิฟต์เข้าไปเลยแหละ
ว่าแอดมินเดี๋ยวเอาแหนบคีบออกมาเลย
แล้วแหนบคีบเอาวะ
โอ้
ย่านเหี่ยวบ่ได้เที่ยวหลังหาแนวปัก
เมื่อเฮาอยู่สระบุรีนะ แห้งลมกว่านี้ มันยังบ่หนาวแบบนี้เนาะ โอ้ย
บ้านเฮามันหนาว
หนาวคักเลย
แล้วมันลมซื่อๆ ลมแฮงซื่อ
เพราะว่า
เออ
หนาวอนาคตไปฮอด
ช่วงปีใหม่แฮงจัง
แม่นบ่
ปีใหม่หนาวกว่านี้
ถ้าสมมติว่าลมขึ้นสระบุรีเนาะ เฮาอยู่ได้ด้วยนี่นะ โอ้ อันนี้มันบ่ลมอะ มันก็ยังเย็นมานี่เนาะ
ที่แรกเปิดเต็นท์ไว้วะ เอาไปเอามานี่ปิดทุกปล่องเลยวะเต็นท์น่ะ
ปานนั้นก็ยัง
ลมเข้า เออ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ อีกจัก 8-9 โมง หัวหน้ามาแต่ไปยามหนูก็สิเริ่มลงเวทีแล้วล่ะครับ โอ้ เสียงเปลี่ยนเลยพี่น้อง เจ็บคอพร้อม
เขายุบวงแล้ว
เอ้ย บ้านนี้ดำๆ แดงๆ คือกันล่ะ คอนวอย เออ คือกัน หนักกว่านี้อีก เออ หนักกว่านี้ หนักกว่าไอ้คนที่มาเอาเราเนี่ย
มันเนี่ยคนไทยเนาะ
คนไทย
คนไทยมันเว้ากันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เออ เพราะว่าใช่กัน โอ้ เบิ่งยากคือกันล่ะ
เอาก็
บ่ได้ผิดกันดอก
บ่ผิดกัน บ่ผิดกัน เออ แล้วทุกงาน
ก็คนคือกันเนาะ
บอกว่าคนไทยเว้าคือ เอ้ย สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง ด่ากันเลยแหละโลดอะ
นี่ละเฮ็ดหยังหั่นน่ะ โอ้ย บัดลืมซื้อกาแฟมานำซะมื้อวาน บัดบ่มีรถไปเด้อบัดนี้ ซื้อกาแฟมาโซกิน
ไปซื้อมาได้ให้กินนำดอก
บ่มีรถไปนี่ล่ะพ่อ พุ้นล่ะ ผู้ขานอนอยู่ป่า ป่าอันหิมพานต์พุ้นล่ะ
ออกกำลังเลย ออกกำลังเลย เป็นหนุ่มเป็นแน่นนะ ย่างไปย่าง
ออกตัวมื้อวานเตะตะกร้ออยู่นี่
เจ้าบ่ได้กำลัง
เจ้าเขามาขี่แล้วเฮาบ่แล้วเด้ อันมีกองไฟจังซี่บ่แล้ว บ่แล้ว ต้องขี่เขา
เออ เดี๋ยวให้เอาเซียนไป
ต้องขี่ตามประเพณี โอ้ ผมบ่กล้าเด้ผู้เฒ่า นึ่งแล้วใหม่ๆ ผมบ่กล้าไปเอา
โอ้ เพิ่น
โอ้ย แฮงสิบ่กล้าเลยนี่
เพิ่นก็เอาใส่ถังไว้แล้วเฮาก็ไปเอามากิน เฮามีสิทธิ์ทุกคน
แต่ว่าบ่ได้กินข้าวโดน บ่ได้กินข้าวเหนียวโดนมื้อ มันข้าวเหนียวหมดเนาะ
เพิ่นก็นึ่งให้เฮานี่แหละ เจ้าแน่ข่อยแน่
ฮะ
นึ่งเอาเด้อ
ไปเอาลงมาสักปั้นไหม
นี่นะ ขอนั่งเฝ้าอยู่เสา
นั่นแหละ เขานั่งเฝ้าอยู่
เขาก็ได้นั่งเฝ้า
ทำไมเอากัด ไปหวยมาจากก่อน เอาเกียร์มานำเด้อ ใส่ถือคนบ่ยากเด้ ใจดีเท่าบักไฟ ใจฮ้ายเท่าบักตุ้มเด้ เนาะ ยายอ้วน แต่ว่าเว้าถืกข้อขอกินบ่ถี่
เออ
เว้าถืกข้อขอสีบ่แพง
บ่กล้าขอใครแล้วเดี๋ยวนี้
พญามันพาไปนี่ล่ะ ก่อนมันพาไปนี่ล่ะ ไปต้มน้ำร้อน ไปต้มไปหยังโดนแท้นั่นน่ะ หม้อสิเป๊ะเลยตัวนั่นน่ะ
เป็นไง ไปเบิ่งน้ำน่ะไหลอยู่บ่
เอ้ย เห็นอัน
น้ำไหล ไหลแฮงโพด
เห็นหัวหน้าเอ็ดเอารถออกไป นึกว่าสิไปตั้งเวทีแต่เช้า แม่นบ่ได้แท้ ไปยามหนู
ไปยามหนู ได้มาสองเลยเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนเพิ่นก็ไปยามติ
บ่แล้วไปยิงก็ไปยามนั่นแหละ
ไปยิงเลย มาเรามันคักเนาะ กันเอาหนูเลี้ยงหนูนี่เนาะ
หาหนูหาปลาก็มัน
ยิงได้แล้วครับ
ไอ้ยูเทิร์นนี่ สองยูเทิร์นนี่
โอ้ อันบ้าน
เออ บ้านคือเจ้าเพิ่นหาปลาอยู่บ่
หากัน
มีหม่องหาปลาบ่
ผู้ใดสร้างสิว่าปลาขอนอยู่แจนี่ว่าแม่นติ
เออ คือว่าถ้ามีปลาขอนโลหางเขาไปหาเพิ่นนี่ให้บ่
บ่น่าสิให้นะ
เอ้ย อยู่รอทางสิไปให้หยังอยู่นี่
บ่ มันก็เบิ่งบ้านเพิ่น เฮาก็ถามเบิ่งนี่แหละ ถ้าเป็นบ้านเฮาบ่ให้แล้ว บ่แม่นของผู้เจ้า
โอ้ย กันหาอยู่หากินอย่ามาให้กันเถอะ
เอาจักแล้ว ทางบ้านเพิ่นก็หวงนำมัน
ครับ
บ่เห็นอยู่สระบุรีหรือ จักเอาไปไว้หรือบ่ว่าไปไว้มาให้เขาอะ
เนี่ย
ว่าเอาเนี่ยไปใส่ใต้น้ำล่อปลาไว้ แล้วไปหว่านแหทั่วทีปเลยเนี่ย
เดาๆ ไปซั่นล่ะ
เออ เฮาก็บ่รู้จักมันใส่หรือบ่ใส่ มันมาให้เนาะ
เวทีมันสิตั้งขนาดหม่องใดล่ะครับ
เอาบ่รู้เด้อ
นี่ครับ ตั้งลงขี้ดินนี่แหละครับ
โอ้ย เดี๋ยวเลยสนามวอลเลย์ขึ้นมายัง
โอ้ กวนขนาดนี้ กวนแต่เช้าเถอะเนาะนะ ได้กินข้าวบ่เนาะผู้ขายนะ
ว่าได้กินนะครับ
ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ เว้ากันเล่น เว้าโสกันเล่นม่วนๆ ครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน